คำตอบจะได้เป็น ไอ้ไอ้ก้อนก้อนตรงเนี้ย ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ คิดกดเครื่องคิดเลขออกมามันจะได้ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ลบด้วยลบ ศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ลบด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง โวลต์ ก็ตอบ เห็นไหม Nernst equation ก็ไม่มีอะไรเลย จริงๆแล้วก็คิดแค่นี้เอง แต่ทีนี้ มันจะมีเอาไว้ประยุกต์ต่อไปได้ อันนี้เป็นเรื่องของเซลล์ความเข้มข้นหรือ concentration cell ก็คือ ในปกติที่เมื่อกี้คิดเนี่ย เจ้าบีกเกอร์สองฝั่งเนี้ยจะเป็นสารละลายคนละชนิดกัน โลหะสองแท่งนี้จะเป็นโลหะคนละแบบกัน แต่สำหรับเซลล์ความเข้มข้นเนี้ยเราจะใช้สารละลายชนิดเดียวกัน ในที่นี้พี่ใช้ เงิน เอ จี บวกนะคะ กับแท่งเงินสองฝั่งเลย อ้าว แล้วเหมือนกัน แล้วมันจะมีการถ่ายเทอิเล็กตรอนไหม คำตอบก็คือมี เพราะว่าในสารละลายความเข้มข้นไม่เท่ากัน ลองคิดดูว่าตัวที่สารละลายที่มันเข้มข้นกว่าเนี่ย มันแปลว่ามันจะมี เอ จี บวกมากกว่าใช่ไหมคะ มีไอออนมากกว่า กับอีกฝั่งหนึ่งมีไอออนน้อยกว่า มันก็ต้องพยายามปรับเพื่อที่อยากจะให้ไอออนสองฝั่งเท่ากัน ด้านที่มีไอออนมากกว่า เป็นไอออนบวก ก็เลยอยากจะรับอิเล็กตรอนเยอะๆ พอรับอิเล็กตรอนไอออนบวกมันจะได้กลายเป็นโลหะเงินไป มันก็จะมีไอออนน้อยลงถูกไหม ส่วนด้านที่ไอออนมันน้อยกว่าอยู่แล้วเนี่ย มันก็จ่ายอิเล็กตรอนไป เงินจ่ายอิเล็กตรอนไปมันก็เลยได้เงินไอออนมากขึ้น ความเข้มข้นของฝั่งน้อยก็จะมากขึ้น ความเข้มข้นของฝั่งมากก็จะน้อยลง จนกว่าสุดท้ายสองฝั่งความเข้มข้นเท่ากัน ก็คือหยุด ความต่างศักย์เป็นศูนย์ แต่ทีนี้ตอนนี้ในที่ขณะนี้พี่กำหนดให้ว่า ให้ฝั่งเนี้ย มันเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ ฝั่งเนี้ยเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่า ความต่างศักย์ในขณะนี้มันเป็นเท่าไหร่ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ก็เขียนได้อย่างนี้ก็คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ฝั่งที่เข้มข้นมากกว่า มันอยากจะรับอิเล็กตรอนใช่ไหมมันจะได้กลายเป็นโลหะธรรมดาความเข้มข้นก็จะได้น้อยลง เพราะฉะนั้นด้านที่เข้มข้นมากกว่าจะเป็นคาโทด ก็คือตัวหนึ่งโมลาร์เนี่ยจะรับอิเล็กตรอนแล้วก็เกิดเป็น Ag solid ทีนี้ฝั่งที่น้อยกว่าก็จ่ายอิเล็กตรอนจะได้มีไอออนมากขึ้น ก็คือฝั่งนี้ก็คือ Ag solid จ่ายอิเล็กตรอนออกมาแล้วก็เป็น Ag บวก อันนี้ก็คือความเข้มข้นฝั่งน้อยกว่า รวมสมการก็เป็นอย่างนี้ ก็คือจากเข้มข้นมากไปเข้มข้นน้อย ทีนี้ Nernst equation ก็มาอีกแล้ว สูตรเดิมสูตรเดียวใช้ทุกสถานการณ์ delta E เท่ากับ delta E ศูนย์ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสอง ศูนย์จุด N ลบ Q ตรงนี้ถามว่า delta E ศูนย์เป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็นเซลล์ตัวเดียวกัน delta E ศูนย์เนี่ยคิดที่สภาวะมาตรฐานนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีเลขศูนย์เขียนกำกับไว้เราบอกว่ามาตรฐาน เพราะฉะนั้นเราต้องถือว่าไอ้สองสองเซลล์เนี้ยทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวาเนี่ยทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่มาตรฐานเหมือนกัน แล้วก็เป็น เอ จี เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นความเข้มเอ่อค่า E ศูนย์สองฝั่งต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อมาลบกันแล้วมันก็เลยเป็นศูนย์ทีนี้ค่า Q ก็คือดูจากปฏิกิริยารวมตรงนี้ จากหนึ่งโมลาร์ไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่า Q ก็ต้องเอาฝั่งขวาลบฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวา ฝั่งขวาหารฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ก็เลยตรงนี้ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารหนึ่ง delta E ศูนย์ก็เป็นศูนย์นะ แล้วก็คิดตัวเลขออกมาก็จะได้คำตอบ เป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปด โวลต์ เห็นไหม ถึงแม้จะใช้สารละลายที่เป็นสารตัวเดียวกัน แต่ก็ยังมีความต่างศักย์เกิดขึ้นได้ แล้วค่าก็เป็นบวก หมายความว่าปฏิกิริยาเกิดในทิศทางไปข้างหน้า อย่างที่เราคิดไว้ในตอนต้นก็คือว่าตัวที่เข้มข้นมากกว่าเป็นตัวรับอิเล็กตรอน ตัวที่เข้มข้นน้อยกว่าเสียอิเล็กตรอน ถูกต้อง แล้ว Nernst equation โหยคิดมาทำได้แค่นี้เองเหรอ จริงๆมีอีก นี่ไง คราวนี้มันจะมายุ่งกับเรื่องค่าคงที่สมดุลละ คราวนี้เราจะพูดถึงปฏิกิริยาที่อยู่ในสมดุลบ้าง เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าถ้า delta E ของเซลล์เนี่ยเป็นบวกคือปฏิกิริยาไปข้างหน้า ถ้าเกิด delta E เป็นลบก็คือปฏิกิริยาเกิดย้อนกลับ แล้วถ้าเกิดว่าปฏิกิริยามันอยู่ในสมดุลได้อะค่า E จะเป็นยังไงดี ที่สมดุลเนี่ยปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับปฏิกิริยาย้อนกลับใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า delta E เป็นบวกเนี่ยมันไปข้างหน้าอย่างเดียว คือไปข้างหน้ามันมากกว่าย้อนกลับไงสรุปว่าสุดท้ายมันเลยไปข้างหน้า ถ้า delta E เป็นลบเนี่ยย้อนกลับมันมากกว่าไปข้างหน้า สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นย้อนกลับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ที่สมดุล ก็คือต้องที่จุดตรงกลางระหว่างค่าเป็นบวกกับเป็นลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่สมดุล delta E จะเป็นศูนย์ delta E นะไม่ใช่ delta E ศูนย์นะคะ delta E เฉยๆก็คือถ้าจะดูจาก Nernst equation เนี่ย เราแทน delta E เป็นศูนย์ซะ และที่สมดุลเนี่ย Q มันก็คือ K ใช่ไหมก็คือค่าคงที่สมดุล ก็แทนค่าลงไป ศูนย์ก็จะเท่ากับ delta E ศูนย์ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสอง ส่วน n log K ย้ายข้างจัดรูปเราก็จะได้สมการนี้ออกมา log K เท่ากับ n คูณ delta E ศูนย์ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสอง อ่ะเพื่อความมั่นใจเราจะมาลองดูโจทย์กัน คราวนี้ปฏิกิริยานี้ที่บอกว่าให้มันอยู่ที่สมดุล อยากรู้ว่าค่าคงที่สมดุลจะเป็นเท่าไหร่ บอกมาแค่นี้ปกติค่าคงที่สมดุลทำไง ก็เอาความเข้มข้นตัวนี้ยกกำลังสอง คูณกับความเข้มข้นตัวนี้ แล้วก็หารความเข้มข้นตัวนี้ยกกำลังสามแล้วก็หารความเข้มข้นตัวนี้ยกกำลังสองแต่ตอนนี้ไม่ได้ให้มาเลย ให้มาแค่นี้ คือเราไม่ต้องทำการทดลองเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอยากหาแบบเมื่อกี้ที่เอาความเข้มข้นมายกกำลังเราก็ต้อง ทำการทดลองหาใช่ไหมคะว่าความเข้มข้นแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่แต่ตรงนี้คือค่าพวกนี้ค่าในตาราง อี ศูนย์ อันเนี้ย เราสามารถเปิดจากตารางได้อยู่แล้ว ก็เอามาคิดได้เลย